เบาทำไม
รอไปเลยไปเลย
เบา
เบาๆเบาๆเบาๆไปหาพี่ปื้ม ไปหาพี่ปื้ม
ทำไมต้องเบา
ไปเร็ว
เออพี่ต่ายไป
ไม่ต้องเบาเบาด้วย
เอาก็เบาๆดิ เดี๋ยวพี่ปื้มรู้
ไป
ไปให้ถูก
อุ้ยพี่แต่พี่
เฮ้ยมันเปิดเพลงเดี๋ยวกูลิงก์อันนี้ก่อนดิ
รู้ไหม
ลิงก์เปิดเพลง Happy Birthday แม่งเลย
มันเปิดไหมเนี่ย
มันเชื่อมบลูทูธอยู่
เชื่อ พี่ปองเชื่อม
ของมึงอะ
ของมันอะ
บ้าถ้าของมันเชื่อม ของมันเชื่อมอยู่มันไม่ติดหรอกเว้ย
เนี่ย
ไอ้ซอเบาๆไอ้ซอ
เออมันเชื่อมได้เครื่องเดียว
พอมัน
ไอ้ซอมานี่ก่อนมานี่มานี่ก็จะบอกอะไรมานี่มานี่อย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องเปิดละ
เอานะ
ไป
มาเร็วปิดไฟตรงไหนอะพี่ปอง
มันไม่รู้เดี๋ยวไปมันอยู่แถวนี้เหรอไปไหนเอาลองเพลงแล้ว Happy Birthday หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you
แป๊บแป๊บขอได้กันขอได้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ได้กันขอได้กัน
Happy birthday to you
สองนิ้ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับกล้องยังไม่ติด
พี่เจ้าถ่ายให้แล้ว
ได้แล้ว
โหไม่มีใครรอแม่เลยเหรอ
ห้าสิบสี่
เราต้องเอาผัก
เพิ่มให้
เอ อ
อยากอยู่แค่สิบสี่เหรอ
อ่าโอเคนะคะสมใจไหมคะ